เอาละครับยังในส่วนของ Cocos อยู่นะครับผม ทีนี้เราจะมาดูกันเรื่องของโมเดล 3D กันบ้างนะฮะ เราจะดูว่า FBX กับ GLB เนี่ย อันไหนที่น่าใช้กว่ากันนะครับผมในประเภทของโมเดลนะ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าตัวของโมเดลอ่ะจะมีเท่าที่ผมรู้จักแล้วกัน โอเคนะฮะ ก็จะมี OBJ สกุลไฟล์นะฮะ OBJ FBX ส่วนหลังๆมาเนี่ยก็จะมีเพิ่มเข้ามาเป็น USDZ แล้วก็ GLB GLTF พวกเนี้ยฮะ ผมก็จะแบ่งเป็น 2 ส่วนแล้วกันนะ ส่วนแบบดั้งเดิม ดั้งเดิมก็จะเป็น .obj เนี่ยดั้งเดิม FBX เนี่ยถือว่าดั้งเดิม ส่วน USDZ กับ GLB เนี่ยมาใหม่ หรือ GLTF ด้วยนะฮะ ก็ถือว่ามาใหม่ โอเค ซึ่ง USDZ กับ GLB GLTF เนี่ยจะเป็นในส่วนของทำพยายามให้กับ Support บนเว็บนะฮะ มันจะเป็น Data ที่เหมาะกับการเอาไป render บนเว็บ โอเค ทีนี้เนี่ยผมได้เตรียมโมเดล 2 อันเพื่อเปรียบเทียบว่าตัวของ Cocos เนี่ยมัน support ทั้ง FBX ทั้ง GLB จะให้เห็นความแตกต่างว่าเราจะไปสื่อสารกับคนปั้นยังไง หรือว่าเราควรจะใช้สกุลแบบไหนเพื่อความสะดวกกับงาน เราจะเห็นความแตกต่างกันนะฮะผมอธิบายให้ฟังนี้ ในโฟลเดอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเพิ่มโฟลเดอร์ 3D ขึ้นมานะฮะโอเค ก็จะมีตัวที่เป็นโมเดลรถที่เป็น .glb ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโมเดลตัวการ์ตูนนะฮะที่เป็น FBX นะฮะ FBX ในโครงสร้างจะมีโฟลเดอร์ source กับโฟลเดอร์ texture นะฮะ แยกกันชัดเจนนะฮะ โอเค ทีนี้ เราจะมาดู GLB กันก่อนนะฮะ GLB เนี่ยวิธีการใช้งานนะง่ายมากเลย เดี๋ยวผมไปที่ scene ก่อนแป๊บนึงนะ โอเค อันนี้ก็เป็นกล้องแล้วก็มีแสง default ช่างหัวมัน ต่อไปเราก็วางปุ๊บ วางเสร็จปั๊บก็จะได้เห็นโครงสร้างของโมเดล GLB นะฮะ เราลองกดมาดู ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาก็ตั้งชื่อมาตามเนี่ยมี root มีอะไร อันนี้ก็ว่าไปครับผมลงมาเสร็จปั๊บ ตอนเนี้ยไอตัวโฟลเดอร์ underscore 0เนี่ยคือตำแหน่งเริ่มเป็นตำแหน่งของรถละ แล้วก็จะมีส่วนประกอบข้างในอะไรเงี้ยก็ว่าไป ถ้าอยากรู้ว่าตัวของส่วนประกอบของภายในรถเนี่ยครับผมว่าโมเดลประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ให้เราคลิกไปเลยครับที่ Object คลิกเลย ถ้ามันเจอตัวไหนมันก็จะไปดูนะฮะว่าอย่างสมมติว่าเนี่ยองค์ประกอบของมันนะฮะของโมเดลเนี่ยก็จะมีส่วนของ mesh mesh ก็คือเป็นพื้นผิว 3D นะฮะเป็น polygon นะฮะก็จะมีชายลงมานะฮะแบบเป็นคล้ายๆแบบว่าเป็นแผ่นที่แบบเป็นลูกลงมาเรื่อยๆปุ๊บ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 อย่างเงี้ยฮะแล้วแต่โครงสร้างเนาะแล้วก็จะมีตัวของ mesh ก็จะมีตัว material อยู่นะฮะว่า material เราใช้ตัวไหนอยู่ใน mesh ตัวนี้นะฮะในแผ่นตัวนี้เนี่ยเราใช้ texture ตัวไหนหรือว่าให้สีอะไรนะฮะอันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะฮะหรือว่าโครงสร้างของโมเดล 3D ซึ่งเราลากวางเนี่ยเราไม่ต้องไปจัดการอะไรเลย เพราะว่า texture อ่ะมันฝังมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากดูโครงสร้างของโมเดลก็กดไปที่ตรงนี้นะฮะโมเดลแล้วก็ดูเลยฮะ โครงสร้างของโมเดลดิบๆตัวเนี้ยว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เนี่ยเช็คได้มี material อะไรยังไงบ้างนะฮะในเนี้ยมันจะมีบอกอยู่ เนี่ยเราก็มาดูได้เลย เนี่ย นะฮะ เราสามารถเอาภาพมาวางใส่แทนได้เลยนะครับตรงนี้มันมีตัว editor จัดการให้ในนี้ material ส่วนโมเดลก็จะมีตามนี้นะฮะก็จะเป็นคุณสมบัติของมันนะว่าแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้มี preview รูปตรงนี้ให้ animation ก็จะมีเฟรมให้ถ้ามีนะฮะถ้ามีคลิปนะ animation คลิปมันก็จะไปทดสอบ play ได้ว่าจะเลือก animation ไหนมาอะไรเงี้ยฮะ ต่อไปเราจบกันเรื่อง GLB แล้ว เอาเป็นว่า GLB ใช้ง่ายมากแค่ลากวางนะฮะพร้อมใช้งานต่อไป FBX เราคลี่มันลงมาแล้วครับผม ในโฟลเดอร์ source นี่คือตัวโมเดลจริงๆวางปุ๊บ โอเคเราจะซูมไป เราจะซูมหาดูก่อนนะฮะ โอเคมันใหญ่ มันเลยอันนี้ โอเค ตามนี้ เดี๋ยวเรายังไม่ต้องสนใจเรื่องการ render นะฮะไอจากกล้องอะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะต้องเอากล้องแบบถอยมาเยอะหน่อยถึงจะได้เห็นโมเดลนะเนี่ยดู preview ตรงนี้นะโอเคถ้าอยากจะเห็นเต็มๆก็ต้องเลื่อนกล้องไปนะ โอเค จะเห็นว่าตัวของโมเดลตัวนี้นะครับ ไอ้ส่วน texture บางอย่างมันมาไม่ครบนะ texture บางอย่างมาไม่ครบ เดี๋ยวผมขอดูก่อน เนี่ยมันมีปัญหาแบบเนี้ย เวลาแบบหา texture มันไม่ครบ เราจะดูทีละตัวนะฮะ อย่างไอเนี้ย จะเห็นว่า texture ไม่มานะฮะ อ่ะ อย่างแขนตรงเนี้ย เราจะไล่ดูนะฮะ ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แล้วดูตรงนี้ก็ได้ material ตาเนี่ยเรามีละ ตรงเนี้ย เห็นอยู่ เราก็ต้องไปหาแล้วก็เอาตัวของ texture ไปวางให้มัน ครบนะฮะ ถ้าหากว่าแบบอยากให้ครบ เนี่ยอย่างตอนเนี้ยเราได้ texture มา จะเป็น texture ตัวเดียวเองคือลูกตา เห็นไหมฮะ มันมาไม่ครบ ก็คือว่าผมสรุปให้ว่าเหมือนกับถ้าหากว่ากรณีเรา ลากโมเดลมาเสร็จปั๊บ แล้วมันหา texture ไม่เจอเนี่ย เราก็ต้องเอามาลากใส่ทีละตัวนะฮะ ลากใส่ทีละอันเลยว่าแบบ เฮ้ย โอเค ไอ้ตัวเนี้ย อย่าง skin ตรงเนี้ย มันใช้ texture อะไรก็ต้องเอามาใส่นะฮะ ก็คือแนะนำว่าการจัดการโมเดลเนี่ย อาจจะต้องจัดการตั้งแต่ คนปั้นก่อนเลย ที่แบบว่าเป็นคนที่ปั้นโมเดลมาอะไรเงี้ยถ้าเป็นงาน render มันง่ายไงแต่ว่าถ้าเป็นงานเกมมันต้องมาจัดระเบียบนิดนึงว่า โมเดลเนี่ยมี texture กี่อันอะไรบ้างผูกอะไรบ้างอะไรเงี้ยเพราะปกติแล้วถ้าหากว่าเป็น texture ที่อยู่กับโมเดลกรณีที่แบบว่าปั้นแบบ เชิงแบบ ใช้ UV เก่งๆอ่ะเขาจะใช้ texture อ่ะมันจะเป็นตัวที่แบบคู่กับ UV อธิบายไงดีเอ่ย UV เหมือนโครงที่เอาไว้ห่อโมเดลที่เป็น Object อ่ะที่เป็น Mesh ก็คือถ้าอย่างกรณีโมเดลตัวเนี้ยมันถูกแยกแยกแยกเป็นรูปๆย่อยๆถูกไหมแต่ว่าถ้าเป็นกรณีคนที่เขาปั้นโปรๆหน่อยอ่ะเขาจะใช้ UV แล้วก็ ครอบทีเดียวทั้ง Object เลย แล้วก็แบบเป็น texture ที่แบบว่ามัน ถูกคลี่มาแบบทีเดียวอะถ้าหากว่าเรา import เข้ามาแล้วหาไม่เจอเราก็แค่ลากรูปเนี่ยใส่ไว้ในตัวของuse albedo map เนี่ยตรงเนี้ย เอามาลากใส่นะก็จะได้ texture เลยเรียบร้อย นะฮะ อันนี้ก็จะให้เห็นถึงความยุ่งยากของการจัดการเรื่อง FBX แล้วก็ความแตกต่างของ GLB ในการจัดการนะครับผม ซึ่งก็มีข้อแตกต่างที่มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะ เพราะ FBX มันเหมือนกับอารมณ์แบบชำแหละมาให้เห็นนะแต่ว่า GLB มันก็จะแบบว่าต้องมาคลี่คลี่ดูเอา แต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็ดูได้ใน Editor นะ ถ้าเป็น GLB เดี๋ยวผมเซฟไปก่อนไม่เป็นไรช่างหัวมันตรงนี้ เนี่ยเรามาดูได้ในตัวของ Material ตรงนี้ เราก็ดูได้เหมือนกัน ผมว่า ด้วยการที่เรา overview ได้อะ ยังไงก็ตามก็พยายามให้ทางฝั่งโมเดลอะปั้น support ที่เป็นตัว GLB น่าจะดีกว่าฮะ เพราะว่ามันใหม่กว่าแล้วก็ support กับเว็บด้วยอะไรเงี้ย